สวัสดีค่ะ ร้าน Make Race Shop ค่ะ ขอรีวิวสินค้านะคะ กับรถ Bmw สาม สอง ศูนย์ ดี เอฟ สามสิบ ค่ะ อัปเกรดเป็นตัวรีโมท LCD ค่ะ ทางซ้ายมือจะเป็นตัวรีโมทเดิมของลูกค้านะคะฟังก์ชันการใช้งานจะเป็นล็อกคลายล็อกเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรีโมทใหม่นะคะ เป็นรีโมท touch screen LCD ค่ะ ติดโลโก้สวยงามนะคะ ปุ่ม power จะอยู่ด้านข้างค่ะ เปิดขึ้นมาใหม่ อันนี้จะเป็นตัววันเดือนปีนะคะ แล้วก็มีระยะเวลาบอกค่ะ สไลด์ขึ้นไปนะคะ ตรงหน้าจอจะมีฟังก์ชันเป็นล็อกคลายล็อกค่ะ แล้วก็จะมีเป็นการเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ รีโมทตัวนี้นะคะ ติดตั้งพร้อมตัวระบบ Keyless ค่ะล็อกคลายล็อกอัตโนมัติค่ะฟังก์ชันการใช้งานจะเป็นเดินเข้าใกล้นะคะ รถคลายล็อกอัตโนมัติค่ะ ดูการใช้งานกันนะคะ เพียงถือตัวรีโมทค่ะ เดินเข้าไปใกล้ตัวรถนะคะ เราจะทำการคลายล็อกอัตโนมัติค่ะ สังเกตจากตัวไฟเลี้ยวกระพริบเมื่อสักครู่นะคะ เราต้องกดเปิดจากตัวรีโมทเลยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าถือตัวรีโมทออกห่างจากตัวรถนะคะ เราจะทำการล็อกอัตโนมัติค่ะ มาดูการใช้งานกันเลยค่ะ ไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งนะคะ รถทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ พิเศษกว่านั้นนะคะ จะมีเป็นฟังก์ชันการเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ สามารถ control ผ่านตัวรีโมท LCD ได้เลยนะคะ กด touch screen ตรงฟังก์ชันเปิดฝากระโปรงได้เลยค่ะ ฝาท้ายทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ใช้งานสะดวกสบายแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะจะเป็นทางเพจ ไลน์โทรศัพท์มือถือหรือว่า walk in หน้าร้านได้สองสาขาค่ะติดตั้งใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณสองสิบนาที ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ